นี่
ถ้าทำหลายๆอันเอามาประกอบกัน ก็จะได้ตาแหลวอีกแบบหนึ่ง
ก็ป้านินมันบอกว่าไม่เปิง
ไว้ปักแทนดอกไม้ในทุ่งนาค่ะ
ตอนตีบมันวานก้านะเจ้า เตียบไปใส่ในตะกร้านะเจ้าแล้วก็เสียบ มันเปิงเข้าได้ เอากันนี่ไปเป็นดอก
ตักแตนไว้ยังอย่างเจ้า
อ๋อเวลาเป็นปักในถุงน้ำเปิดก็มีจักแตน ตัวหนึ่ง เอาใส่ตัวมีปลาแหมตัวหนึ่งติดใส่ลงมา
ป่าคือป่ามันนิ่มกะเจ้า
แม่นแม่นชุกแล้วนี่กำกำตัว
เอาใส่ตรงนี้เหรอป่ะ
อยากได้ตั๊กแตนด้วย
ดูนี่
ท่าทางจะยาก แต่ก็จะลองดูค่ะ
ก็จะได้เป็น
พับแหมกำหนึ่งแล้วพับได้กัน
นี่กะป้าอีกเข้าไปอีก นี่ไงหนูได้ตั๊กแตนแล้ว อันนี้ไง <laughs> ท้องมัน
หน้าท้อง
หน้าตรงเจ้า
หนึ่งจับเสียขึ้น
หน้าท้องตั๊กแตน เย้เสร็จ ป้าช่วยเกือบทุกตรงเลย มีนิดเดียวที่เราทำ
ก็จะเหลือสานตรงหน้าอกนะคะ แล้วก็เสียบ ก้นมันค่ะ แล้วก็เสียบขาค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อยากสาน พอมาสานจริงๆแล้วเราคิดดูแล้วว่ายากมากเลยค่ะ ก็ต้องใช้สมาธิในการทำ ในการตั้งใจทำค่ะถึงจะทำได้ออกมาสวยงาม ก็มีความสุขค่ะ สนุกด้วย ทำให้เรามีความรู้มากขึ้น แล้วเราก็ได้รู้สิ่งที่เราอยากรู้ค่ะ
ออกมาเรียนข้างนอกแล้วก็ได้ทำจริงค่ะ
มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ที่วัดม่อนปุยักษ์นะฮะก็ได้นำความรู้มาถวายพระนิสิตด้วย ก็ได้นำมาสาธิตวันนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวครูคงเดินทางมาถึงนะ
โรงเรียนชีวิต
แต่นิสิตก็ทำเป็นบางตอนไปแล้ว
ยึดหลักการที่ว่า ยิ่งเก็บ ยิ่งหาย ยิ่งกำพึกำผายยิ่งได้
วันนี้นักศึกษานะเกาะคาใช่ไหมฮะ จะได้แสดงเป่าคลุยนะศิลปินเดี่ยวนะคลุยเดี่ยว
หมายความว่า ความรู้ที่เรามี หากเก็บเอาไว้กับตัว ก็จะตายไปกับตัวเรา
ของชมรมธรรมะกลางจ้องนะของอาจารย์ปลัดนิรันดร์นะฮะ
แต่ถ้าหากนำมาเผยแพร่ถ่ายทอดบอกต่อ
ท่านเจ้าวาดวัดเกาะ
ความรู้นั้นก็จะยิ่งเพิ่มพูนและขยายไปไกลค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ นี่
เก็บยิ่งเก็บยิ่งหาย ยิ่งกำพือกำพายยิ่งได้ คำเปิ้นบอกเฮาว่ายิ่งหายถ้าเก็บไว้
อ๋อกรรไกร
โอ้โอ้
แล้วก็ทำไงต่อคะ
ลองเดิน ลองดูลองทำ หอมกันปัญญาความฮู้ ไปสู่ชีวิตดีงาม ไปตามปัญญาให้มาอยู่กับเฮา ม่วนตาม่วนอกม่วนใจ ฮอมปอยหลากหลายการศึกษา กลับไปสู่วัยเยาว์เดินไปสู่ที่มา ยิ่งเผยแพร่ยิ่งพาให้งอกงา
ถ้าไฟไหม้จริงๆ
ม
หนูโดดลงน้ำคนแรกเลยอะ
ไปเลยไปเลย
ไม่หมดเต็มเตี้ยเตี้ยอู้ย
ไงปล่อยกับวอกกันเนี่ย
ไปกันเถอะ หางหลุดไหมนู่น
แกลงไป
บ้านวัดครู โรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่สนใจเรื่องการแสวงหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาพบปะกันแบบนี้ที่ลำปางต่อเนื่องกันมา 13 ปีแล้วนะคะ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย น่าสนใจและสามารถเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ของจังหวัดอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ รายการทุ่งแสงตะวันมีกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงวันเด็กที่อยากจะเชิญชวนผู้ชมแฟนๆรายการไปพบกันวันเด็กปีนี้จัดกิจกรรมที่ช่อง 3 เช่นเคยนะคะ ไปเจอกันนะคะที่อาคารมาลีนนท์ค่ะ เราจะจัดกิจกรรมกันที่นั่น ถ้าจะให้ดีช่วงครึ่งวันเช้ามีของเยอะมีกิจกรรมต่างๆให้ไปร่วมงานกัน ใครคิดถึงก็ไปเจอกันที่นั่นนะคะ แล้วพบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า มีอะไรติดต่อเราที่ www.payai.com ส่วน Facebook ก็คือทุ่งแสงตะวัน 20 ปี พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ